เป็นดั่งเทียนเล่มหนึ่งคอยส่องแสง คอยสร้างแรงผลักดันสู่ฝั่งฝัน คอยนำทางศิษย์รักร่วมฝ่าฟัน ให้ครบครันศาสตร์ศิลป์สู่ถิ่นตน นางศุภาพิชญ์ อุดรสรรพ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาการเมืองการปกครอง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้ารับราชการครูในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ยึดหลักการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู เคารพกฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติในการประพฤติตน มีวินัยต่อตนเองและผู้อื่น มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือศิษย์ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ เพิ่มพูนทักษะอย่างเต็มความสามารถ ไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อศิษย์ แสดงออกด้วยความจริงใจ และเสมอภาค ทั้งทางด้านความคิด คำพูด และการกระทำ รัก และศรัทธาในวิชาชีพครู มีความสุจริตโปร่งใส ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์ความแตกต่างและสภาพปัญหาของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการและความถนัด สังเคราะห์หาแนวทาง และสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยงของผู้เรียน จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่มีการวัดและประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติ คิดพูดทำอย่างประมาณตน บนพื้นฐานความเป็นจริง ดำเนินชีวิตและปฏิบัติตนด้วยความพอดี พอเหมาะ พอควร โดยไม่สร้างความเดือดร้อนต่อเพื่อนร่วมงาน และองค์กร ตัดสินใจโดยพิจารณาตามเหตุตามผล และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง มีความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียรพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ด้วยความรอบคอบ เตรียมตัวให้พร้อมรับกับผลกระทบ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติสู่การเรียนรู้ ประยุกต์ใช้ในกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเกียรติบัตร จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งครูและนักเรียน ตลอดจนเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการปฏิบัติงาน ใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน เปิดโอกาสให้ผู้เรียน เพื่อนครู ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการรับรู้ เสนอความคิดเห็นการจัดการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เสนอแนะแนวทาง ที่นำไปสู่การตัดสินใจ มีการให้ข้อมูลประกอบการพิจารณา ประเมินผล ตรวจสอบและปรับปรุงงานอย่างสม่ำเสมอ การรับส่งข้อมูลข่าวสาร เผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ จดหมายข่าว ผ่านช่องทางที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน เพื่อนวงวิชาชีพและบุคคลอื่น จูงใจให้เกิดการยอมรับ และให้ความร่วมมือ โดยการมีน้ำใจ ช่วยเหลือแบ่งปัน ยอมรับฟังความคิดเห็น กล้า และรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำ ให้ความเห็น ปรึกษา เสนอแนะ ในงานที่ตนรับผิดชอบ ศึกษาค้นคว้าแนวคิดในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหาและกิจกรรมการเรียนรู้ มีความทันสมัย สามารถปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบ ระหว่างกันแบบเรียลไทม์ ประยุกต์ใช้เทรนด์การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ ในการเรียนและเผยแพร่ผลงาน การนำเสนอจากการเข้าร่วมกิจกรรม สรุปองค์ความรู้ใหม่จากกิจกรรม แสดงถึงทักษะในการพูด ความกล้าแสดงออก และการเรียบเรียงข้อมูลต่างๆ ตามความสามารถ ความสนใจ ความถนัด ผู้เรียนมีความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง และมีวิจารณญาณในการคลิก like and share ทำให้กิจกรรมการเรียนการสอน มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบและพัฒนาสื่อ มีลักษณะเล่นปนเรียน ให้ความร่วมมือในกิจกรรมอย่างสนุกสนาน สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน มีความตั้งใจและสนใจเรียนมากขึ้น ให้ประสบการณ์แก่ผู้เรียนอย่างมีความหมาย ก่อให้เกิดเจตคติที่ดี และมีความประทับใจในสิ่งที่เรียน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีขึ้น จากการเปรียบเทียบผลการสอบโอเน็ต ระดับชั้น ม สาม และ ม หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้เรียนมีระดับคุณภาพการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม จากการปฏิบัติตน การครองคนและครองงาน ส่งผลให้ผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีผลงานเด่นชัดเป็นที่ประจักษ์ ดังจะเห็นได้จากรางวัลนักเรียนโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา เรื่องพลเมืองดียุคดิจิทัล เพื่อองค์ราชันขวัญแผ่นดิน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลนักเรียนผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ตามโครงการคัดเลือกเด็กเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสกลนคร รางวัลตอบปัญหาคุณธรรมระดับดีเยี่ยม โครงการ หนึ่งร้อยแปด ปัญหารังสรรค์ปัญญาศรัทธาคุณธรรม ศูนย์เยาวพัฒน์ รัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ รางวัลต่อเนื่องชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเอ็ด รางวัลครุสภา ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระสังคมศึกษา ระดับจังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระสังคมศึกษา เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศิษย์ดีก็ด้วยครูดีมีศรัทธา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร รางวัลการคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภูมิภาค เรื่อง สี่รอรอยถิ่นฐานสืบสานตำนานเผ่าภูไทย ระดับเหรียญเงิน จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา วิทยากรในการจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียน Best Practice ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกนิกาสุขุนาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้าค่ะ วันนี้จะมาเล่าความรู้สึกเมื่อได้เรียนกับครูศุภาพิชญ์ค่ะ ค่ะก็ครูศุภาพิชญ์นะคะ เป็นครูที่สอนเรียบง่ายค่ะ และสอนเข้าใจมาก และท่านเป็นคนที่อ่อนโยนต่อนักเรียนมากค่ะ แล้วก็นักเรียนก็อยากเข้าถึงคุณครูมากเพราะคุณครูเป็นคนที่คุยกับนักเรียนได้หลายเรื่องค่ะ แล้วก็สามารถปรึกษาได้หลายเรื่อง และท่านก็จะเป็นครูที่ไม่จู้จี้จุกจิกนะคะ ก็จะเป็นคนเรียบง่ายและเอ่อตามใจนักเรียนนะคะ
เรียนกับคุณครูก็เข้าใจดีค่ะ ก่อนที่จะเรียนหรือว่าครูจะสั่งงานครูก็จะถามนักเรียนทุกครั้งว่างานนักเรียนเยอะไหม ถ้าเยอะครูเขาก็จะสั่งน้อย บางทีครูเขาก็จะไม่สั่งค่ะ แล้วครูเขาก็สอนเข้าใจ พอนักเรียนฟังไม่ทัน คุณครูเขาก็จะทบทวนให้ใหม่จนกว่านักเรียนจะเข้าใจค่ะ คุณครูก็จะไม่ค่อยเคร่งเครียดเรื่องงานเท่าไหร่ค่ะ เพราะครูรู้ว่านักเรียนเขามีงานเยอะ ครูเขาก็บอกว่าเวลามีเวลาก็ทำของครูก็ได้ค่ะ ครูเขาจะไม่เร่งเคร่งมาก